กลับเข้ามาช่วงนี้ของเรื่องดีๆทั่วไทยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่2วัดอันซีนอุดรธานีหนึ่งในนั้นคือวัดภูตะเภาทองน้อง
และวัดที่2ก็คือวัดเขาช่องชาตินั่นเองมีคนอาสาพาไปเที่ยวถึงที่เลยนะคะ
เดี๋ยวให้หนุ่มหล่อน้องบาสเรื่องดีๆทั่วไทยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเรื่องดีๆทั่วไทยวันนี้ผมยังคงปักหมุดท่องเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ครับหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆแล้ววันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่วัดภูตะเภาทองครับซึ่งวัดแห่งนี้ครับถูกยกให้เป็นหนึ่งในอันซีนของจังหวัดอุดรธานีส่วนจะมีความสวยงามและน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมกันไป หลังจากคราวที่แล้วนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่คำชะโนดบ่อเกลือบ้านดุงและล่องแพที่อ่างน้ำพานวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวอีกหนึ่งจุดที่เป็นอันซีนของจังหวัดอุดรธานีครับนั่นก็คือวัดภูตะเภาทองนั่นเองครับวัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับที่มีความงดงามท่ามกลางธรรมชาติโอบล้อมด้วยก้อนหินน้อยใหญ่ที่มีอายุกว่า 240 ล้านปีครับ เป็นวัดที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักกันมากนะครับ แต่ขอบอกว่าเป็นวัดที่งดงามและร่มรื่นครับ มีจุดชมวิวที่สวยงามและแปลกตามากๆครับ เข้ามาภายในวัดครับก็จะเจอกับหินคล้ายรูปเรือสำเภาขนาดใหญ่ครับ และใครที่มาก็ต้องมาลอดช่องใต้หินก้อนนี้ครับ โดยมีความเชื่อว่าจะช่วยให้ชีวิตยืนยาวอยู่รอดปลอดภัยและที่หินก้อนนี้ครับยังมีรอยฝ่ามือของคนโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า 2,500 ปีครับส่วนจุดที่เป็นไฮไลท์ของวัดแห่งนี้คือพญามุจรินนคราชพญานาคที่ปกปักรักษาอยู่ณดินแดนแห่งนี้มาช้านานครับตามนิมิตฝันของท่านเจ้าอาวาสท่านจึงได้ตั้งจิตศรัทธาครับสร้างเป็นรูปปั้นพญานาคคู่สีทองในสระโบกขรณีครับมีฉากหลังเป็นก้อนหินงดงามราวดั่งภาพเขียนในพุทธประวัติที่เราเคยเห็นตามฝาผนังโบสถ์ในวัดต่างๆครับภายในวัดนะครับยังมีจุดต่างๆให้ได้เดินชมความงดงามอย่างรากไม้โบราณที่ปกคลุมก้อนหินนะครับถ้ำฤาษีที่ใครมาก็ต้องมาขอพรและยกหินเสี่ยงทายครับจุดชมวิวบนหน้าผาที่สามารถมองเห็นวิวได้รอบๆวัดถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่อันซีนของจังหวัดอุดรธานีครับ ถัดจากวัดภูตะเภาทองไม่ไกลครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกหนึ่งวัดที่มีความสวยงามไม่แพ้กันนั่นคือวัดเขาช่องชาติครับวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลอูบมุงอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับเป็นวัดที่มีความงดงามตามธรรมชาติของสภาพแวดล้อมมีบันไดนาคสีทองทอดยาวขึ้นไปข้างบนให้นักท่องเที่ยวได้ไปกราบสักการะองค์พระใหญ่สีขาวซึ่งประดิษฐานอยู่บนยอดเขาสูงนะครับมีท้องฟ้าสีครามเป็นฉากหลังล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ครับ มีจุดชมวิวที่เป็นหน้าผาสามารถเดินไปชมทัศนียภาพของธรรมชาติบริเวณรอบๆวัดได้ไกลสุดลูกหูลูกตาครับ เป็นจุดที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ถึง3จังหวัดด้วยกันได้แก่จังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำภูและจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งชาวบ้านเรียกจุดชมวิวนี้ว่าผาสามแผ่นดินครับ ธรรมชาติที่ยังคงสวยงามและอุดมสมบูรณ์บวกกับวิถีชุมชนที่ยังคงเอกลักษณ์ศูนย์รวมความศรัทธาจากผู้คนทั่วทุกสารทิศแหล่งท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายและสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีครับเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้มาสัมผัสเมื่อได้มาเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ครับ
ขอบคุณน้องบาสเรื่องดีๆทั่วไทยพาเราไป2วัดด้วยกันนะคะ วัดภูตะเภาทอง
แล้วก็วัดเขาช่องชาตินั่นเองนะคะ
นะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตาม TNN ช่อง 16 อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆ อย่าลืมติดตามผ่านทาง Facebook TNN Live หรือผ่านช่องทางอื่นๆ ได้อย่างสะดวกและง่ายดายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ